โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดงานนี้ให้ดูกันนะคะ พอดีลูกค้าฝากรีดนะคะ ลูกค้าฝากรีด รีวายผู้หญิงค่ะรีวายผู้หญิงนะคะ จริงๆงานตัวนี้เรารีวิวไป หลายรอบแล้ว แต่นานแล้วแหละ เพราะว่าไม่ค่อยได้เปิด ส่วนใหญ่คือลูกค้าจะ เอาไปรีดเองนะคะ เวลาตู้เข้ามาก็รับหมดรับหมดนะคะ
น้อยน้อย
น้อยมาก นี่ลูกค้า ถ้าเรารีดนะคะ อุ้ยโทษค่ะ โทษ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 ขออภัย ขาไปโดน Lady Levi พี่กระสอบ100 ตัวตัวนี้เบอร์1นะคะ เดี๋ยว ดูงานกันคร่าวๆเนาะ เดี๋ยว ให้ดูงานนะคะ
อันนี้ให้ตรงไหนอะ
เนี่ยวางข้างหน้าตรงนี้
เดี๋ยวแป๊บ
แกไปด้านหลังอีกได้ไหม เออ
หลังอีกตรงนะ
ขยับไปอีกขยับไปอีก ขยับกางเกงไปอีก
ไปเลย
ให้ดูทรงให้ดูงานกันคร่าวๆนะพี่ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะรีบรีดไม่งั้นเดี๋ยวของลูกค้าจะไม่ทันนะคะ ให้ดูกันเป็นตัวอย่าง รีวายทุกตัวนะคะรีวายทุกตัว หายากมากค่ะ รีวายทุกตัวเนี่ยดูกัน ก่อนจะรีดคืองานมันสวยอยู่แล้วพี่เนี่ยขาเดฟๆนะคะขาเดฟๆงานมันสวยอยู่แล้วเรา ไม่ต้องซักแล้วค่ะงานพวกนี้นะคะงานมันสวยอยู่แล้ว รีดอย่างเดียวก็พร้อมขายได้เลยนะคะรีวายทุกตัว นะคะ
ลองดูด้านหลัง ป้ายหลัง
วางหน้าวางหลังสลับกันพี่จ๋านะคะรีวายผู้หญิงพี่รีวายทุกตัวนะคะ นี่นะคะ งานสวยๆเลย นะนี่เอวสูงสูงเอวสูง สวยมาก ผ้าสะอาดมากค่ะ แจ่มงานดีดูดิ คือส่วนใหญ่เวลาเข้ามานะคะจะไม่ค่อยได้เปิดรีวิวเลยเพราะส่งลูกค้าอย่างเดียวลูกค้าซื้อหมดซื้อหมด ยกไปเลยค่ะเป็นชุดเป็นชุดแบบว่า มากี่กระสอบก็รับหมดพี่ รับหมดรับหมดไม่เคยเหลือ แต่นี่ลูกค้า ให้ช่วยรีดให้นะมีโอกาสได้มาเปิดให้พี่ๆ ได้ชมงานกัน มาดูงานดิ แบบ สวยมากเลยอ่ะ สวยมากเลย งานดีงานดี กี่กระสอบก็ไม่เคยพอค่ะ อุ้ยใหม่มากเลยอ่ะ คิดมากเลย ใหม่มากค่ะสะอาดมากเลย อ่ะอีกสักนิดนึงแล้วกันนะคะ 2-3 ตัวเดี๋ยวรื้อข้างล่างให้ดูนะ ว่างานสวยๆเนี่ย หยิบตัวไหนมาเนี่ยดูดิ สวยทุกตัว
Deadstock ก็มีนะ
โอ้โหเดสต็อกป้ายห้อยค่ะ นี่ ลูกค้าชอบเรียกว่างานชนช็อปนะคะ ที่ร้านจะขายยกกระสอบอย่างเดียวนะ
นี่เป็นผ้าแข็งนะ
ไม่ได้ขายแยกเป็นตัวนะคะ ยกกระสอบอย่างเดียวนะ สอบ100 ตัวพี่จ๋า งานสวยๆแบบนี้เลยนี่พยายามที่จะแบบ รื้อด้านล่างให้พี่ๆดูนะ ว่ามันแอบมันซ่อนอยู่เนี่ยดูดิแต่ละตัว
สีขาวก็ขาวจั๊วะ
เดฟเดฟพี่เดฟเดฟนะนี่ รีวายทุกตัวพี่จ๋ารีวายทุกตัว นะ รีวายทุกตัวนะคะ รีวายทุกตัวโอเคขออนุญาตปิดก่อนพี่น้องๆจะได้รีบไปรีดนะคะ สวยๆให้ชมกันรหัสนี้แคปเอาไว้ รอบหน้าตู้ข้าวก็ไม่ควรพลาด นั่นโอ้โหสวยมากเลยอ่ะ ดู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 นะยังไม่หมดเลยนะพี่นะความสวยยังไม่หมดพี่ อ่ะขออนุญาตปิดก่อนนะคะสวัสดีค่ะ